ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รับฟังทั่วโลกผ่านทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยรับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยวัดตาชิน อาตมาหลวงเกียรติวัดนาโตมิงพ่อแม่พี่น้องมาดำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝากกับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆเจ้าของวันเสาร์ เวลาที่ห้าครึ่งถึงที่ยก <coughs> โดย <coughs> ประมาณตามกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังหรือว่าสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ <coughs> ตั้งอยู่หน้าตุงแจงแรงเป็นภาษาใต้บ้านเรา ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็มาถึงวันนี้พ่อแม่พี่น้องสิ่งที่เจ้าพูดยังต่ำกันเลยตอดกันเลยก็คือการเรื่องทอดกฐินสามัคคี หาก็ปลายปลายแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายหาปลายปลายของกฐินหลังจากพระออกพรรษา หาเทศกาลออกพรรษามาเกือบครบเดือนต่อเช้าต่อรื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องก็วันที่ยี่สิบเจ็ดก็เป็นวัน เททอดกฐินหาวันสุดท้ายของสิบเมื่อคืนสิบห้าค่ำเดือนสิบสองท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตามว่าตามว่าก็ตอดกันมามากมายไกลกองสัตตาญาติโยมก็ไปลั่งไล่กันไปตามอัตภาพตามความเหมาะสมมาเป็นพี่น้อง ตรงนี้แต่ลองเกียรติเกริ่นว่าตอดกฐินหลังจะออกพรรษามาแล้วพ่อแม่พี่น้องจะครบหนึ่งเดือนใน วันที่ปีนี้ก็วันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ตรงกับวันจันทร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเราก็ได้ฟังเพลงว่า <coughs> เดือนสิบสองเราก็เป็นวันลอยกระทงท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตรงนี้ก็เรียก <coughs> ลงเกียรติก็เรียกว่ามันเป็นเดือนสิบสองเพลงนี้ก็ติดอู้ติดอกติดใจ กว้างกันตลอดโดยเฉพาะครูเอื้อเป็นคนแต่งหนังยนต์ใต้ ก้าวฟังแม่น้ำเจ้าพระยาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็แต่งมานานแล้วพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่ปีพศสองพัน พอสองพันสี่ร้อย เก้าสิบแปดท่านผู้ฟังทั้งหลาย ครูเอื้อสุนทรสมานพ่อแม่พี่น้อง ได้แต่งมาในปีนั้น บริเวณ พ่อแม่พี่น้องในคณะที่ว่าธรรมบัญชีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่านผู้ฟังทั้งหลาย หนังยศแก่ๆแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ได้เกิดเพลงนี้ก็อย่างว่าวันเป็นเดือนสิบสองพอวันเป็นเดือนสิบสองก็ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พี่น้องประเทศบ้านเราก็รู้กันทั้งเป็นไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานทุกๆภาค เริ่มตั้งแต่รัตนโกสินทร์ตอนต้นท่านผู้ฟังทั้งหลายสมัยรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้ามหาราชพ่อแม่พี่น้องพร้อมด้วยวงศานุวงศ์ตุกพระองค์ประดิษฐ์ประดอยกันประกวดลอยกระทงท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าควรคู่จริงๆอันพ่อแม่พี่น้องลอยกระทงนี่รู้สึกจะเป็นรัชกาลที่สี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เป็นการแต่ว่ารัชกาลที่สี่พระองค์ท่านบอกว่าถ้าเราทำลอยกระทงเป็นสิ่งที่ทิ้งทิ้งเปลืองลงทุนมาก กายยกเลิกท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในการทำลอยกระทงมาทดแทนโดยการที่เราใช้ใบกล้วยใบตองมาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายรัชกาลที่ห้าที่หกก็ได้ฟื้นฟูลบมาแล้ว มาเป็นโฟมปฏิมังโนนี่นั่นตามอัตภาพท่านผู้ฟังทั้งหลาย ลองเกลียดเกริ่นมาตรงนี้แต่ว่าถ้าเกริ่นไปถึงพอคุณรามคำแหงในยุคนั้นก็ลึกไปเกินไปท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เราเป็นสิ่งที่ดีแรงมั่งไม่แรงมั่งก็เรื่องเป็นเรื่องปกติแต่ว่าตามความทั้งหมดทั้งเป็นก็บอกว่า ตรงนี้พ่อแม่พี่น้องลอยกระทงนี่เชื่อกันหรือมั่ง ตามว่าเชื่อกันหรือมั่งเหตุผลที่ความเชื่อของการลอยกระทงสาเหตุที่ว่าเกิดจากความเชื่อหลายๆรูปแบบหลายๆท้องถิ่น ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราเห็นภาคเหนือนี่ลอยกระทงในโดยเฉพาะสุโขทัย ภาคอีสานภาคกลางก็แล้วแต่ ล่องเรือไฟพ่อแม่พี่น้องชั้นอ่านใหญ่โตกันทั้งเพ บ้านเราก็ ก็ลอยกระทงชัดเจนเป็นภาษาสากลท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าการแต่ว่าตรงนี้ใจที่เกิดขึ้นยี่เพ่งท่านผู้ฟังทั้งหลายสำหรับพี่น้องชาวภาคเหนือตรงนี้แรงก้อนและท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ถือว่าเราก็วันนับก่อนเราไปสองเดือนนี่เราเดือนสิบสองก็เดือนยี่แล้วพ่อแม่พี่น้องก็กลายเป็นยี่เพ่งคือการที่ว่า ก็ลอยเรือไฟพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ก็คือตะแรงเดี๋ยวซับซ้อนเราใจเหตุว่า เหตุผลที่เชื่อว่าเชื่อกันนั่นเรือนลอยกระทงนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายสิ่งที่ว่าได้ชัดเจนเราพอนึกถึงก็รู้สึกว่าจะพบปาเอ็นกันชัดเจนก็เพื่อแสดงความลำลึกนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำที่เราได้ใช้อาศัยไม่ว่าจะเป็นการบริโภคอุปโภคในการกินการใช้ตลอดถึง ขอกมาแม่นางคงคาท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่เราได้ตุ่มนู่นนี่นั้นลงไปในใจห้วยน้อยน้องกลองบึงมัง ลงไปโดยแต่ว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้น้ำไม่ไม่เววไม่สะอาดท่านผู้ฟังทั้งหลายหรือว่า เราก็รบ ต่อตรงนู้นตรงนี้อะไรไงว่าลำลึกนึกถึงบุญคุณ การที่เราจ่ายน้ำมันตั้งปีทั้งท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เป็นสิ่งที่ว่าเราต้องตอบแทนคุณกัน เพื่อจะให้สมเหตุสมผลพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เราเชื่อกันว่า ตรงนี้มีความเชื่อหลากหลายที่ไม่ค่อยเห็นกันมากว่าสักการะพระบาทพระพุทธบาทนำมาตันนาที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายหรือว่าเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าที่เสด็จไปแสดงธรรม โปรดพยานโปรดนาคในใต้พิภพท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ประทับรอยพระบาทไว้ แต่ญาติ แม่น้ำมันมันตานาที่พ่อแม่พี่น้องในใจนั้น ถ้าปัจจุบันนี้ก็เรื่องปัจจุบันนี้ก็เกิดถึงประเทศอินเดียและท่านผู้ฟังทั้งหลายพระพุทธศาสนาเรานี่เกิดขึ้นในประเทศอินเดียแต่ปัจจุบันนี้อยากแม่น้ำว่าเนรพุทธท่านผู้ฟังทั้งหลาย แม่น้ำเรรพุทธปัจจุบันนี้ก็ตั้งอยู่ ที่ประเทศอินเดีย ก็ต่อไปก็คือการสะดอกกรอตรงนี้บอกสะดอกกรอนี่เราเอ็นแล้วบ้านเราก็ดีบ้านไก่ก็ดีปากเหนือปากอีสานปากกลาง ทุกๆภาคท่านผู้ฟังทั้งหลายพอแรงเรื่องสะดอกกรอมันจะตรงเข้าใจกันตรงหลังเป้งเลยตรงหมดเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายว่า ตอนที่เราทำกระทงไม่ว่าจะทำจากไหนก็แล้วแต่กระทงไม่ว่าจะเป็นหยวกกงหยวกกล้วยนุ่มพงนุ่มปังอนูนี่นั่นที่ย่อยสลายได้ง่าย แต่สิ่งที่ว่าเราทำเพราะว่าสะดอกกรอตัวเองตัดผมตัดเล็บตัดนู่นนี่นั่น เปรียบเสมือนว่าเราลอยทุกข์ลอยโศกท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เป็นการที่ว่าเราเจ็บกายได้ป่วยโดยเฉพาะเรื่องปัจจุบันนี้เรื่องโควิดหรือว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาทดแทน ให้เราลอยกับไปนางคงคาพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ให้เราเชื่อกันเพราะว่าตรงนี้แต่เราเล่แล้ว ว่าถ้าเราไปเล่นกันแต่ว่าสะดอกคงสะดอกกรอท่านผู้ฟังฟังไล่เราก็รู้ว่ามันเจอไส้พราหมณ์พราหมณ์ตะกิดหนึ่งเป็นศาสนาพราหมณ์ ลอยเรื่องการลอยบงลอยบาปลอยโน่นนี่นั่นพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าพราหมณ์กับพุทธนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายศาสนาพราหมณ์กับศาสนาพุทธเราแยกกันไม่ออก เพราะว่าต่างหนึ่งพุทธศาสนาที่เกิดจากก่อนที่เกิดพุทธศาสนามานั่นท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย เจ้าชายติตถะหรือว่า สัมมาสัมพุทธเจ้านี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระองค์ท่านได้เป็นศาสนาพราหมณ์มาก่อนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสะดงสะดอกรอตำนูนี่นั่นเพราะฉะนั้นแล้วพราหมณ์กับพุทธนี่เป็นศาสนาที่ว่าควบคู่กันไปท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เลยการที่ว่าตัดเล็บตัดไรนี่เราสมมติว่าไปลอยกระทง พ่อแม่พี่น้องไม่ว่าโดยจำ <laughs> โดยเหตุผลใดก็แล้วแต่ เราต้องดัดกรอบดัดแลก็ว่าลอยกลอลอยตุกลอยโศกลอยเว็บการเจ็บกายไม่บายโอติดไปไอ้ตรงเนี้ยพ่อแม่พี่น้องฝากไว้กับแม่น้ำคงคาแต่เราไปไว้น้องกรองบึงตรงไหนก็แล้วแต่แต่ว่าปีนี้แต่แรงเรื่องงานลอยกระทงนี่ครับท่านผู้ฟังทั้งหลาย อะไรก่อนบ้านเราจังหวัดตรังนี่เราจะเห็นว่ากันตังดังที่สุดท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยเฉพาะเทศบาลกันตังพ่อแม่พี่น้องตาเรือตรงนั้นจัดสวยงามแต่ว่ามายุคปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายแก่ตรงไหนไปตรงนั้น โปรละลายเองแต่ว่า <coughs> ไม่ว่าเป็นหน่วยงานของ อะไรก็แล้วแต่จัดกันมากมายเทศบาลอบตนู่นนี่นั่นจัดกันมากมายท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ไล่ไล่เองทำให้ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องเดินทางกันไม่ไกลพอเทศกาลบัดนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย โยตรงไหนก็ดีแต่ว่าเทศกาลลอยกระทงนี่ก็ลำลึกนึกถึงว่าไว้น้องกรองบึง ตรงนี้แต่โยแก่ๆท่านผู้ฟังทั้งหลายนี่คือการเราสะดกโกรตามตามประเพณีวัฒนธรรม แต่ก็ทำสืบทอดมาตั้งแต่สองเสแปดเจ้าท่องเทเก้าแปดนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในสมัยนั้น แต่ว่ามาสมัยนี้ถ้ามาเทศกาลรื่นเริง ต่อไปแล้วก็การเดี๋ยวว่า ลอยกระทงก็เพื่อจะบูชาไรท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่คาดไม่ได้คือการบูชาพระอุปคุตนะแต่ว่าอุปคุตบ้านเรานี่พระอุปคุตบ้านเรานี่เราก็ไม่ค่อยมีได้เจอเสียงสักเท่าใดท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่แรงเรื่องพระอุปคุตนี่ได้ไปตามพี่น้องชาวภาคเหนือท่านจะดูว่าแอนหน้าดูฟ้าหรือว่าอันหน้าไปดูเลขฟ้านั่นท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระอุปคุตพี่น้องชาวภาคเหนือในฐานจะบูชากันมากมายกายกองพระอุปคุตอยู่ตรงไหนนะตรงนี้สำคัญมากท่านผู้ฟังทั้งหลายบ้านเราภาคใต้นี่ได้ได้ยินแต่ชื่อมั่งหรือว่าชื่อก็ไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องชาวภาคเหนือท่านผู้ฟังทั้งหลายชานตานทุกคนทุกหมู่เหล่าทุกชนชั้นเขาจะเชื่อว่าพระอุปคุตนั่นเป็นพระที่ว่า สามารถที่ยับยั้งมีอิทธิฤทธิ์มากมายไกลกองไม่ว่าจะวัด จะทำไรหาชาวบ้านจะทำพรือท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าวัดจะมีงานมีการหาเทศบาลอะไรก็แล้วแต่เขาจะเชื่อเขาจะไปนิมนต์พระอุปคุตมาถ้ามาพระอุปคุตโยส่วนในของประเทศโยส่วนในของ เรา พระตอนนั้นนันตาอ่านตามประวัติศึกษาตามประวัติก็ว่าพระอุปคุตนั้นบริกรรมคาถาอยู่ใต้ตรงตรงเล่ตรงไว้น้องกรองบึงท่านผู้ฟังต่างไล่ หรือว่าโยเตสะดือเล่พ่อแม่พี่น้องตรงนี้คือพระอุปคุตแล่งว่าเป็นพระเถรารูปหนึ่งที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ท่านผู้ฟังต่างไล่ปราบมารได้ กับพี่น้องชาวภาคเหนือก็ชิงและท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้ามีงานมีการไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานบ้านอ่าก็จะไปนิมนต์พระประกุฏอุปคุตลงเกียรติอธิบายอินลาตรงนี้มันกว้างฟังไปสักนิดเพื่อเป็นความก้าวใจส่งกันท่านผู้ฟังทั้งหลายว่านิมนต์ตรงไหนแล้วก็ไปนวดไปเจ้าว่าอาตมาในเคยจำพรรษาอยู่จังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตรงนั้นก็ก้าวใจรังพระอุปคุตดีว่าวัดว่าที่อาจารย์อาตมา ไปจำพรรษาท่านพ่อแม่พี่น้อง มันโยแก่แม่น้ำปิงท่านผู้ฟังทั้งหลายตอนนั้นซารัมปุซาราปีโยแก่แม่น้ำปิงหรือว่าโยแก่แก่กับ <laughs> สนามบิน แก่ปอดก้องเชียงใหม่ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เลยเวลามีงานมีการเทศกาลนี่นุกเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายวันเย็นวันเช้าก็ไม่ว่าแต่ต่างวัดมีงานปล่อยลงปล่อยล่วงมีการจะล่องนู่นนี่นั่น <coughs> ท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าต้องไปนิมนต์พระอุปคุตมา เพื่อเป็นสักขีพยานเมื่อมาปกป้องบ้านเมืองมาวัดบ้านย้ายมีเรื่องมีราวตรงนี้เล่งกันโดยที่ว่าไม่ต้องเปิดตำราท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าประเพณีก็จัดกันมาเป็นปนันเป็นประจำ ก็ไปนิมนต์มาตั้งแต่ <laughs> ตองก้องอ่านั่นแหละพ่อแม่พี่น้องแม่น้ำปิงอ่าตรงไหนแต่ลึกที่สุด ก็ไปดำอมมาอ่าไปตึงกบมาใต้ตองกรงนั้นถ้าแพ่งมันป่าซาบันเราว่าโอบกบใต้ตองกรงเอาขึ้นมาเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นไม้ตรงไม้ตอนโลกงโลกกินฮะอะไรก็แล้วแต่เอาไปตึงก็ใส่พงใส่ป่านปูผ้าข้าวเรียบร้อยก็แห่กันมาท่านผู้ฟังทั้งหลาย รถกระโปกพงโพกป้าแต่งเบิกความสวยงาม แล้วพอมาถึงวัดว่าอารามนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็นิมนต์ฐานลงว่าหน้าวัดมั่งกลางวัดมั่งแต่ต้นมาก็ตั้งไว้หน้าวัดท่านผู้ฟังทั้งหลายปากตูวัดนั้นแต่ ว่าก็มาด้วยกันแต่ว่าบูชากันเลยพ่อแม่พี่น้องเพื่อปกป้องรักษาก็อยากว่าเสื้อวัดท่านผู้ฟังทั้งหลายเสื้อวัดเสื้อบ้านฮะก็ถือว่า ก็ตรงตรงนี้ก็ก็ลำลึกนึกถึงท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าพอเสร็จงานเสร็จการแล้วพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ต้องไปส่งพระอุปคุตกลับไปที่เดิมก็เล่งว่าเอามาจากไหนก็ไปส่งที่นั่นนิมนต์มาจากไหนก็ ไปส่งไปนิมนต์ติดไปไปส่งที่นั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เหมือนพระสงฆ์องค์สามเณรในยุคปัจจุบันนี้ประกอบพิธีกรรมเหมือนเราตั้งสักเกตท่านผู้ฟังทั้งหลายพระเวลาทำพิธีกรรมสวดบานสวดดนอะไรแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็จะตั้งสักเกก่อนพอตั้งแล้วก็ชุมนุมเทวดาแล้วพอชุมนุมเทวดาเราก็เข้าใจกันดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอชุมนุมเสร็จเทวดาแล้วก็ต้องส่งเทวดาต้องใจกรรมบทกรรมสุขปัตตาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายพระอุปคุตนี้ก็เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอส่งพอนิมนต์ฐานมาแล้วอ่าเสร็จงานเสร็จการแล้วก็นิมนต์ฐานกลับไปสู่สภาวะที่เดิมเชื่อกันว่าโยมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ท่านผู้ฟังทั้งหลายบำเพ็ญโยตายมหาสมุทรดื้อก้องเล่และแง่ถ้าเป็นภาษามันเรา ก็ต่อไปแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีให้มันสูญหาย ไม่ว่าจะเป็น เทศกาลพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายลอยกระทงโยตรงไหนก็สวยงามทั้งเพไม่ว่าโยบันเราบันโกบันไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในเมื่อในเมื่อถึงวันเป็นเดือนสิบสองแม้แต่ว่าพอเล่งตรงนี้วันเป็นเดือนสิบสองเราก็นึกถึงเพลงที่กูเอื้อแต่งมาทันทีท่านผู้ฟังทั้งทั้งหลายท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้อง ว่าก้นตกเต็มน้ำเต็มเล้งเลยพ่อแม่พี่น้องเพื่อจะให้เราได้แสดงถึงมุทิตาจิตกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย หากขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยนะไม่ว่าประเพณีอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่กิจสร้างควบคู่ไปกับพิธีกรรมทางพุทธศาสนาเกิดความสวยงาม ต้นหมากบ้านเราที่เห็นได้ชัดกันท่านผู้ฟังทั้งหลายก็มีพระประจำวันเลย แต่ว่าตรงไหน แต่ว่าลอยกระทงเกิดขึ้นโดยเฉพาะวัดตาจีนวัดประสิทธิชัย ของเราบางวัดบางปีก็ไม่ได้จัดนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าปีนี้ก็รู้สึกว่าจัดงาน ปีนี้ลอยกระทงแต่ว่าสิ่งที่ว่าพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธเราลำลึกนึกถึงก็คือ วันเกิดของเราหรือว่าพระประจำวันพุธจันทร์ถึงศุกร์จันทร์จันทร์ถึงอาทิตย์ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็มีทั้งหมดเจ็ดวันตรงนี้ถ้ามาตินำพระประจำวันไปนิมนต์ตั้งไว้ได้เพื่อโยมจะได้ ตามกระทำตามกำลังวัน ท่านผู้ฟังทั้งหลายนี่กูกันในที่อาตมาอินสังเกตว่าวันเป็นเดือนสิบสองวันลอยกระทงนี่สิ่งที่คาดไม่ได้ก็คือพระประจำวัน เพราะฉะนั้นแล้วเราไปงานลอยกระทงตรงไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย บันเทิงเรื่องใจนั้นมันเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่เราคาดไม่ได้ก็คือการที่ว่า เราจะได้ทำบุญกับว่าพระประจำวันเกิดท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยเฉพาะวัดตาจีนตาอาตมาจำไม่ผิดอ่าไม่ปราดในต้นหมากอาจารย์พระครูพระธรรม สุตตกิจฐานก็นิมนต์พระประจำวันเกิดมาตั้งเป็นเท้าท่านผู้ฟังทั้งหลาย สัตตาญาติโยมว่างไปถึงคลองท่าจีนผ่านจุดนั้นก็ยอดเรียนตามกำลังวันท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้ก็ตามตามกันทุกๆปีเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตเราลอยกรอลอยโชคแล้วเราได้ทำบุญกับพระประจำวันท่านผู้ฟังทั้งหลายเพื่อเป็นนิมิตหมายที่ดีถึงเป็นทำให้วัดตาจีนในประเพณีลอยกระทงนี่เป็นประเพณีที่สวยงามโดยเฉพาะปีนี้เทศบาลนครตรัง ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เหล่าท่านผู้ฟังทั้งหลายนำโดยดอกเตอรสัญญาศรีวิเชียรนายกเทศมนตรีคน ปัจจุบันท่านผู้ฟังต่างหลายก็ได้จัดที่วัดตาจีนมั่งวัดกระพังสุรินทร์พระกระพังสุรินทร์มั่งท่านผู้ฟังต่างหลาย ก็ไล่ๆเทที่ชัดท่านผู้ฟังต่างหลายเป็นประวัติศาสตร์ ตรงนี้เป็นเทศกาลที่สวยงาม อาตมาก็ยังชอบเลยว่าลอยกระทงเป็นสิ่งที่ว่าประเพณีที่เราสืบทอดกันไปมามาพ่อแม่พี่น้องจะลอดจนถึงปัจจุบันนี้ก็ซึ่งทางที่ว่าเราลอยกระทงก็จะสั้นอะไรมั่งท่านผู้ฟังทั้งหลาย พ่อคนรัวม่านกันมากๆเลวนี่พ่อแม่พี่น้องถามว่าเรามีอะไรเป็นเอกลักษณ์เราก็ลำลึกนึกถึงก้องนางนพมาศท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นการแต่ว่าเราแข่งกันเราประกวดกัน ทุกๆปีนะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเราจะเห็นว่าการแต่งตัวความเป็นไทยของเราตรงนี้ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เราคาดที่ไม่ได้ยกไม่ได้เล่งนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ส่วนมาก งานลอยกระทงถูกสถานที่ถูกภาค ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ประกวดกันประกวดนางนพมาศมั่งประกวดโน่นนี่นั่นมั่ง เพราะไรแหละท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าเป็นการที่ว่าเรา ลำลึกนึกถึงแล้วเรามีความ เกื้อกูลแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าเรามองเห็นถึงความสวยความงามของความเป็นมนุษย์ อันประเสริฐเลิศต่างปัญญาตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอยู่ตรงไหนอ่านประเป็นประเภทใด ก็ตามเพราะว่าคนไทยเรานี่ยิ้มย้ำยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มสยามแต่มีความงามอยู่ในด้านจิตใจท่านผู้ฟังทั้งหลายเทศกาลต่างๆก็เลยการชัดให้เป็นประกวดนาง นพมาศเกิดขึ้นท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าคนไทยนี่เกิดมาเป็นช่วยนี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นเชื้อชาติห้ามโดยกิริยามารยาทห้ามโดยความเป็นธงเป็นไทยตรงนี้ก็เป็นการประกวดลอยกระทงแล้วแต่บางตีบางทางก็มาประกวดกันมากมายไกลกองท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าอ่านลอยกระทงถ้าเราเห็นจริงๆท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราจะเริ่มการเล่งกันได้ไงว่าเราจะเห็นการแห่เรือไฟ โดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัย ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เรียกว่าลอยโฟมประทีป พี่น้องลอยเรือไฟมั่งก็เป็นช่วงมากอาตมาเคยไปโรงงานที่จังหวัดพิจิตรท่านผู้ฟังทั้งหลายในในตอนนั้นก็มีการแห่เรือไฟสวยงามมากท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้วก็จังหวัดสุโขทัยก็เรียกว่าลอยโฟมประทีปหลังจากตีสิบสองหลวงไปแล้วก็ลอยโฟมเป็นสวยมากท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำกัน ประเทศไทยนี่ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำกี่สายก็แล้วแต่แต่ว่าเราลำลึกนึกถึงประเพณีวัฒนธรรมตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แน่นนักถึงความสวยงามท่านผู้ฟังทั้งหลายมาทุกสถานที่ที่จัดกันโดยความตั้งอกตั้งใจของหน่วยงานเทศกาล อะไรก็แล้วแต่ตนท่านผู้ฟังทั้งหลายเน้นถึงความเป็นไทยเน้นถึงมารยาทที่เราอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเน้นถึงความสวยงามนี่คือความเป็นไทยต่างชาติได้พบได้เห็นท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เกิดความประทับใจกันอย่างล้นหลามในพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายอาตมาก็บอกว่าประเพ <coughs> ประเพณีปันนี้ อยู่ตรงไหนก็นุกท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเตใหญ่เตไม่ดังดังไม่ดังท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าเราเห็นแล้วลักษณะของการแต่ว่าทำตรงนี้ขึ้นมา เพื่อจะเห็นว่าได้เป็น <coughs> นั่นแหละท่านผู้ฟังทั้งหลายได้เป็นความสวยความงามเพราะฉะนั้นแล้วความสวยความงามที่เราไม่ตุ่มเลยก็คือการที่ว่า เราลำลึกนึกถึงพระพุทธศาสนาอยู่เสมอท่านผู้ฟังทั้งหลายว่า เราจะไปเที่ยวงานตรงไหนก็ดีเราจะไปเที่ยวสถานที่ใดก็ดีแต่เราเราเราต้องนำลึกนึกถึงความมีสติท่านผู้ฟังทั้งหลายการเที่ยวงานประเพณีไรก็แล้วแต่เพราะว่าจังหวัดตรังบ้านเรานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเรือปลาก็มัดไปประมาณเลยก็ปัญจา ก้าวเทศกาลก้องการตอดกฐินมาหมดเดือนสิบสองขึ้นสิบห้าค่ำท่านผู้ฟังทั้งหลายพอหลังเดือนสิบสองที่มาค่ำแล้วเราก็ยังมามีประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงามคือวันลอยกระทงขึ้นสิบห้าค่ำ พอหลังลอยกระทงก็ยังไปถึงลาวท่านผู้ฟังทั้งหลายในอดีตนี่เราก็เห็นว่าวันที่ห้า มหาราชก็เรียกว่าวันอ่านเริ่มมันเราถ้าแรงถึงงานเริ่มท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็เห็นถึงลมหนาวพ่อแม่พี่น้องเดือนธันวาเดือน พอเพิ่งปลายพฤศจิกาเดือนธันวาตรงนี้เราพันเราก็แล่งกันว่านั่นคือลมมาเริ่มมาเร็วหรือว่าอ้วนลมอกท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็ลำลึกนึกถึงวัน วันที่ห้าท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นวันกลายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายบ้านเราก็จัดงานเริ่มกัน ตั้งแต่วันที่ห้าถึงสิบห้าเป็นเวลาสิบคืนท่านผู้ฟังทั้งหลายจนมาถึงปัจจุบันนี้ ท่านพ่อแม่พี่น้องเราก็เห็นว่าความเป็นไทยของเรานี่มันเกิดความสวยงามเสมอท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าจะประเพณีอะไรจะเกิดขึ้น แต่ว่าเราก็ลำลึกนึกถึงแล้วเราก็ประคับประคองเอาไว้หรือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงามท่านผู้ฟังทั้งหลายเรากันช่วยกันไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนก็เราต้องช่วยกันดูแลรักษาช่วยกันพ่อแม่พี่น้องให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่าการที่ว่าเราโน่นนี่นั่นแต่มันแรงวันลอยกระทงแต่ล่วงเครียดนำมาเล่งมาบอกกับท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตาบรรยายหน้าตาร้ายลึกซึ้งแต่ละภาคมันจะแตกต่างกันไปท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่าได้ใจถูกภาคก็คือการแต่ว่าเรารวมด้วยช่วยกันพ่อแม่พี่น้องรวมด้วยช่วยความสวยงามนี้ เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นยุคพ่อขุนรามคำแหงท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็เห็นกันแล้วว่าถ้าไม่รู้ว่าลุงเกียรติมาหยิบยกมาเล่งแต่ว่าอาตมาก็หยิบยกตรงรัตนโกสินทร์ตนทนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าการได้บูชาโน่นนี่นั่นแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือนางนพมาศท่านผู้ฟังทั้งหลายตามเทศกาลบางเทบางทางนี่ก็ประกวดร้องเพลงฮะพ่อแม่พี่น้องกันตามกระแสตามความนิยมกันเกิดได้ทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีตอบแทนบุญคุณกันแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายพระพุทธศาสนาในเรานี่สอนให้เป็นคนดีเอาพิธีกรรมมามั่งเอาประเพณีวัฒนธรรมมามั่งมาบอกมาเล่ากันเพื่อให้ลูกหลานของเราอยู่เย็นเป็นสุขคิดไรให้ต้องปรารถนาท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยเฉพาะลอยกระทงลงเคล็ดย้ำนิดหนึ่งว่าตัดผมตัดเล็บอ่าตัดเพิ่มปลายผมปลายเล็บอ่าก็เรียกว่าเพื่ออาจจะให้ไปกับแม่น้ำคงคาฟันดีฟันฟันไม่ดีอ่า ก็ให้แม่นางธรณีเป็นสักขีพยานท่านผู้ฟังทั้งหลายอธิษฐานจิตว่าให้ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรือง อ่าทุกสิ่งทุกอย่างได้พรตรงนั้นแล้วแต่ว่าเราตุ่มไม่ได้คือพุทธศาสนาท่านผู้ฟังทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องเราชาวพุทธนี่เราจะไม่ตุ่มเรื่องศาสนาพุทธแน่นอนไม่ว่าประเพณี เหมือนกับไรก็แล้วแต่แต่ว่าประเพณีงานลอยกระทงในท่านผู้ฟังทั้งหลายก็บอกว่าเป็นประเพณีที่สวยงามที่ยั่งยืนและเราก็เสิร์ฟกันไปตามสถานที่ต่างๆแต่ว่านั่นแหละประเพณีลอยกระทงท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่างน้อยๆต้องมีน้ำ แต่ว่าลอยกระทงก็เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกเตทุกแห่งเราก็ต้องรำลึกนึกถึงความปลอดภัยโดยเฉพาะคนที่เก็บ <coughs> เก็บกระทงพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเราอยู่ในน้ำในน้ำคงคานี่เราต้องกลางความประมาทไม่ได้ไม่ว่าท่านจะทำหน้าที่ไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราวัสดุการใช้ในการลอยกระทงไม่ว่าจะเป็นการประยุกต์ขึ้นเรากำลังกำกำลังลำลึกนึกถึงถึงอันตรายท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นเป็นความหมายที่ว่าเราช่วยกันไม่ประเพณีการใช้ตรงถนนโดยเฉพาะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยอาตมาเสียเลือกเกินว่าถูกตรงถนนไม่ถูกซ้ายโดยเฉพาะที่เทศกาลจัดงานถูกเอง เราต้องใจรถใจไร้กันพ่อแม่พี่น้องตรงนี้เราลำลึกนึกถึงความปลอดภัยสักนิดหนึ่งตามว่า ใส่แต่ลงเกียรแรงบันนี้ ก็บอกได้คำเดียวว่าเป็นห่วงเป็นใยกันข้องใจกันท่านผู้ฟังทางไล่ก็เลยบอกผ่านรายการเสียงธรรมจากวัด ประสิทธิชัยตรงนี้ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ฟังรายการนี้อยู่แล้วจะเกิดความบายใจเตียวแล้วให้มีความสุขไปให้มีความสุขท่านผู้ฟังทั้งหลายเอาความสุขเก็บไว้เอาความที่ไม่สุขหรือความทุกข์ลอยไปกับกระทง ลอยฟ้ากับแม่นางคงคาท่านผู้ฟังทั้งหลายและเทศกาลทุกเทศกาลเกิดความสวยงาม ทำแล้วสวยงามแล้วก็เกิดการบายอกบายใจเหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้จะเป็นซีซั่นกับชีวิต หากเราว่าพิธีกรรมทุกพิธีกรรมนี่ผมพี่น้องประเพณีนี่เจ้าช่อล่อล้อมเป็นซึ่งแต่ดีและเวลาหมดเวลาแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญ กิจไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการกิจไรก็ได้มีเหตุมีผลมีปัจจัยเป็นหลักปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ หากกิจไรแล้วให้สมปรารถนาทุกประการมียศถาบรรดาศักดิ์ในการนานหน้าเตเตมังกังมันกุง หากกิจได้แล้วสมปรารถนาทุกประการเหตุผลใดที่ทำแล้วมีความคิดที่ดีขึ้นแต่ผู้ฟังต่างไล่ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ กับลงเครียดวัดนาตัวมิ่งก็ขอเจริญพร